เนี่ยพลเอกประยุทธ์บอกว่าเรื่องการดีเบตเนี่ยผมถามไปว่าจะดีเบตไหมเนี่ยบอกว่าขอคิดดูก่อนครับลุงป้อมคิดเรื่องนี้ไงบ้างฮะ
ผมก็ยังไม่ได้คิดเลยครับ นะครับ
มองว่าถ้าเราไม่ขึ้นดีเบตเนี่ยจะเสียรังวัดในการหาเสียง
ไม่ไม่เสียแล้วครับ ไม่เสียแล้วครับ เพราะเพราะว่าผมผมไม่ใช่นักโต้วาทีนะครับ นะครับ
ยังยังมีโอกาสเปลี่ยนใจไหมครับ
ไม่อะไรนะครับ
ยังมีโอกาสเปลี่ยนใจไหมครับในช่วงท้าย
เปลี่ยนใจเรื่องอะไรครับ
เรื่องการออกดีเบตครับ
มันเรื่องของผมนะครับมันเรื่องของผมไม่ใช่เรื่องของคุณนะครับ
เมื่อ ตรงนี้ บิ๊กป้อมคะวันนี้ตื่นเต้นไหมคะวันนี้มาจับฉลาก
ตื่นเต้นไหมคะลุง
ดานะ
ครับ
ความ ร่วมกันหลายๆพรรคได้ทำ
ครั้งนี้ตั้งเป้าเท่าไหร่ครับลุงป้อม
เท่าเดิม
สิบสองฮะ ครับ
สองที่นั่งนี่มีประเมินเพิ่มขึ้นไหมครับ หลังจากเริ่มออกหาเสียงกระแสตอบรับดีครับ
ก็สิบสองก็ให้ได้ก่อนนะนะ
ครับผม อยากได้เบอร์อะไรครับลุงป้อมวันนี้
ก็เบอร์อะไรก็ได้นะครับ ก็ขอไปเล่นคนเดียวแล้วกันนะ
เบอร์นำโชคมีคิดไว้ในใจไหมครับลุงป้อมครับ
ไม่มีไม่มีครับ ไม่มีครับ
อยากได้มากกว่าสิบสองไหมคะท่าน
อะไรนะ
อยากได้มากกว่าสิบสองไหมคะ
ก็บอกไปแล้วไม่จะถามอะไรอีกแล้วครับ เสียเวลานะครับ ไปถามซ้ำเนี่ย
วันนี้พอเป็นบรรยากาศการเมืองเต็มตัวแบบนี้แล้วรู้สึก กระฉับกระเฉงขึ้นมาเลยไหมคะ ใจบันดาลแรงเพิ่มขึ้นเลยไหมคะ
มันมันก็เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
ก็ ก็เราทำเพื่อประชาชนนะครับว่าผมไม่ได้คิดอะไรอะนะ
ค่ะ หลังจากนี้เราเน้นว่าจะชูนโยบายอะไร เพื่อที่จะตั้งเป้าว่าเราจะได้ตามเป้าเรา
ก็นโยบายผมบอกไปหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
มาชูอะไรอีกแล้วครับ
ค่ะ
ท่านคะ
ถาม
ครับ
กังวลไหมครับ
ถามอย่างนี้ไม่ไหวเลยครับ ถามซ้ำซากกันนะครับ
ลุงป้อมครับเมื่อสักครู่นี้พลเอกประยุทธ์บอกว่าเรื่องการดีเบตเนี่ยผมถามไปว่าจะดีเบตไหมเนี่ยบอกว่าขอคิดดูก่อนครับลุงป้อมคิดเรื่องนี้ไงบ้างฮะ
ผมก็ยังไม่ได้คิดเลยครับ นะครับ
มองว่าถ้าเราไม่ขึ้นดีเบตเนี่ยจะเสียรังวัดใน
ไปร่วม
ไม่ไม่เสียแล้วครับ
การหาเสียง
ไม่เสียแล้วครับ เพราะเพราะว่าผมผมไม่ใช่นักโต้วาทีนะครับ นะครับ
ยังยังมีโอกาสเปลี่ยนใจไหมครับ
ไม่อะไรนะครับ
ยังมีโอกาสเปลี่ยนใจไหมครับในช่วงท้าย
เปลี่ยนใจเรื่องอะไรครับ
เรื่องการออกดีเบตครับ
มันเรื่องของผมนะครับมันเรื่องของผมไม่ใช่เรื่องของคุณนะครับ
ท่านคะมันมีกลุ่มออกมาเคลื่อนไหวอะค่ะน้อง
เมื่อ
ที่
เยาวชนออกมา
อะไร
น้องๆที่น้องๆ
เคลื่อนไหวอะค่ะ
น้องๆเยาวชนเมื่อวานที่มีเหตุรุนแรงนิดนึงลุงป้อมได้สั่งการอะไรกับพรรคไปบ้าง
อ๋อไม่ เราไม่ไม่ได้เราไม่ให้มีความรุนแรงอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เราก็เราก็บอกผมบอกไปทั้งพรรคอยู่แล้วนะครับ
ครับเข้าสู่โหมด
เออ
ท่านคะท่านจะ
เลือกตั้งท่านฝากถึงกลุ่มที่คิดต่างหน่อยนะครับ
ก็ไม่ก็ ก็คนคิดต่างคิดได้นะครับ ใครคิดคิดยังไงก็คิดได้ ใครจะคิดยังไงก็คิดได้นะครับ ทางด้านการเมืองนะครับ แต่ว่าคนไทยเนี่ยจะต้องเป็น เป็นเป็นเดียวกับเป็นรักกัน สามัคคีกันมีความปรองดองกันนะครับ ความเป็นคนไทยเนี่ยสำคัญนะครับเราก็ไม่ได้โกรธกันไม่ได้นั่นกันความคิดต่าง ก็คิดได้นะครับ ใครจะคิดยังไงก็คิดได้นะครับ
ยังยืนยันเรื่องของชูเรื่องของการก้าวข้ามความขัดแย้งใช่ไหมคะ
เป็นภารกิจหนึ่ง
ก็ใช่ใช่ถูกต้อง
ค่ะแล้วสี่ร้อยเขต
ถ้าถ้ามีโอกาสได้เป็น
สี่ร้อย เขตที่ส่งคือการเราตั้งเป้าได้สสมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งไหมคะ
ไม่ไม่ผมไม่ได้ไม่ได้ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่นะครับ ก็แล้วแต่ประชาชนจะเลือก จะพอใจจะเลือกใครก็โอเค
ค่ะ
เอาละครับพอแล้วครับ
ค่ะที่ท่านบอกว่าท่านลงปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งเพื่อที่ต้องการความสง่างาม
ไม่ใช่ต้องการความสง่างามเพราะ ลูกพรรคว่ายังไงผมว่ากันไปตามนั้นนะครับ